เอาแล้วสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมห้องการทดลอง และวันนี้เราอยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับอ่านถูกอ่านผิดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ครับก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือกาชาของเกมนี้นะครับผมและตอนนี้ครับก็มีกาชาของ แชงวินเอ่อฟิล์มเลสนะครับผมนี่ การสุ่มกาชาของเกมนี้นะครับห้าผลเท่ากับหนึ่งรอบนะครับผมและสุ่มสิบครั้งก็เท่ากับห้าสิบผลแต่ว่าเขาจะบวกฟรีให้อีกหนึ่งนะครับเท่ากับห้าสิบผลเราจะสุ่มได้ทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะฮะแต่เมื่อตอนนี้นะครับก็จะมีของฟรีให้เราสุ่มนะก็สุ่มกันไปก่อนนะครับสุ่มแบบสุ่มผลปีศาจไป เออลืมบอกไปครับตอนนี้ผมมีทั้งหมดสี่ร้อยผลนะครับเราก็จะสุ่มได้ทั้งหมดแปดสิบครั้งนะครับเราจะมาสุ่มให้หมดกันเลยในคลิปนี้ว่ะ เอาว่ะถ้าได้ลูฟี่เกียร์สี่คือ ไม่ได้ฮะ ถ้าลูฟี่เกียร์สี่คือดวงดีนะ ดูเนี่ยเหลืองหมดเลยครับถ้าใบแดงคือดี โอเคครับมาใบแรกครับ อ่าโมโมะนะครับผม โชกุนของเรานี่เองนะครับแล้วก็จะมี ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้จักบอกบ้างคอมคอมเมนต์บอกเลยนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ ซันจิเวอร์ชันโดนแกงนะครับ โอเคสวยเพื่อน อืมน่ารักคนนี้เพโรน่าหรือเปล่าครับ สวยเลย ชอปเปอร์นะฮะ มา โอเค โอเคกลับมากลับมานะครับถ้าจะไม่ผิด สวยเลย จากภาคเดโรซ่า ตัวนี้ครับ เซเว่นโอ้ยใบเหลืองเปลี่ยนเป็นใบแดงฮะมามีการโดดเต้นโอ้โหและได้เป็น เอ่อ สวยเลยครับและเรียบร้อยครับ โอ้และเรียบร้อยครับของเกลือครับของเกลือ ประมาณนี้ครับสุ่มสิบครั้งแรกสุ่มสิบสุ่มฟรีนะฮะก็ประมาณนี้ ก้อนเกลือเลยเหมือนกันโอเคครับหลังจากที่เราสุ่มฟรีไปนะครับและครั้งนี้ก็จะเป็นของจริงแล้วผมทั้งหมดสี่ร้อยผลหรือแปดสิบครั้งนะฮะก็เพื่อเป็นทำเพลงเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับจากที่ผมเคยสุ่มมาครับไม่เคยได้ตัวตู้เลทเลยนะครับผมมาดูว่าครั้งนี้เราจะได้ตู้เลทแชงคุดหรือไม่นะครับ สุ่มกันไปเลยไปห้าสิบผล อ่าเท่ากับสิบโลบวกหนึ่ง สุ่มเข้าไปครับแล้วอันนี้ขอเป็นลูฟี่เกียร์สี่ลูฟี่เกียร์โอ้โหเกลือเกินหรือเปล่าวันนี้ โอ้โหได้ใบแดงมาหนึ่งใบครับ ถ้ามีรูปแบบนี้แสดงว่าเราจะได้อ่า ใบแดงมาอย่างน้อยหนึ่งใบ พูดผิดครับคือขั้นสูงหนึ่งใบโอ้ได้อูซบมาใบแรกนะฮะเจ้านี้ อูซบสี่ดาวนะครับ เอ่อคนนี้นะครับผม สี่ดาวนะฮะ แฟรงกี้สี่ดาวฮะ อุ้ย อ๋อใบซ้ำนะฮะ โอเค โอ้ยมีลูฟี่ด้วยเหรอ ห้าดาวนะครับ ก็ก็ลองดูแล้วกันโฮดี้ ใบแดงครับมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรครับและเป็น เฮ้ยโอ้โห ตัวนี้ผมเหมือนเคยได้แล้วนะครับเอาเป็นไป เอาไปไปกินนะครับเราจะได้เป็น level max เป็นร้อยสิบโอเค โอเคครับตัวนี้เป็นสี่ดาวนะครับ โอเคพระพวงนวขาวใบซ้ำหืมตัวนี้นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องห้าดาวนะฮะ ก็ได้อยู่นะ โอเคนี่จะเป็นบิ๊กมัมโอ้ยเล็บได้ใบแดงมาสองอันก็โอเคมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรครับและโอ้โหเอ้ย อ้าว ปิดคลิปเลยไหม ได้ได้แจงคุณเลยเหรอ อ้าวเตรียมมาตั้งเยอะ ได้แจงคุณเลยเหรอ แจงคุณหกดาวนะครับจะเห็นว่านี่คือห้าดาวแต่ถ้าเราปั้มเป็น level max อาจจะเป็นหกดาว มันคือใบแดงคือหกดาวแจงคุณสีฟ้า โอ้โหอะไรวะเนี่ยสุ่มแค่สิบครั้งแรก เราได้ตัวตู้ rate มาแล้วครับก็คือแจงคุด หกดาวนะครับ โอ้โหดวงมันดีเกินไปเปล่าพี่ เอางี้มาคือครั้งก่อนนะผมเคยสุ่มตู้ของอุตะและผมไม่ได้ตัวตู้ rate อย่างตัวอุตะมานะครับซึ่ง อ่าตัวนี้ผมได้แชงไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าสุ่มไปก็อาจจะเป็นคือเก็บไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราได้แชงมาละเรามาสุ่มอุตะดีกว่าเพราะก็อยากได้อยู่พอสมควร นะครับก็ เอาเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาสุ่มแทนแล้วกัน ห้าสิบผลเหมือนเดิมนะครับ สุ่มไปเลยฮะจุดนี้ โอ้โหมาถึงก็ได้เลยเงือบเลยเงือบเลยอุตะของอุตะแล้วกันไม่ก็ชอปเปอร์อยากได้ชอปเปอร์เอ้าโอ้โหแม่งทำไมเกลือเงี้ยทำไมมี cutscene ให้ผมเลยวะ อะไรเขาไม่มี cutscene ให้ดูแล้วเหรอ มาที่ใบแรกครับลักเปลี่ยนจากเหลืองเป็นแดงฮะน่าจะเป็นใบซ้ำอือหือว่าละ คือเหลืองเป็นแดงคือใบซ้ำนะฮะ โอเค แจ็คเอาไปอัพเปรี้ยวได้ครับและใบแดงใบที่สองครับจัดเข้าไปเป็น ใบซ้ำฮะแต่ดีครับเอาไปอัพเวลนะครับใบซ้ำคือเราสามารถไปเวลได้เลย แต่ไม่ต้องเสียดายเพราะอัพเวลมันจะทำให้เรา level max ด้วยนะฮะเลเวลแบบพุ่งขึ้นอ่ะโอเค แม่ พุ่งงงโอเคใบซ้ำใบซ้ำ สวยเลยเพื่อน คือพูดง่ายๆก็คือถ้าใบซ้ำเราเอาไปอัพเหมือนมันเป็นการอัพดาวอ่ะเออจากหนึ่งดาวเป็นสองดาวอะไรประมาณนั้นนะแต่มันจะเป็นเรื่องของเลเวลมากกว่า สวยเลยเพื่อน จัดไป จัดไป เราได้ใบแดงมาเพจวันครับเพจทูครับ จุดนี้สี่ดาว และอือเรียบร้อยฮะ ตู้บุตานี่คือไม่ได้ตู้เลทสักทีเลยเพื่อน อ๋อนี่คนจากคณะปฏิวัตินะครับผม ในทีมอะไรไม่รู้สักอย่างก็ว่าไป โอ้ขอตู้เลทขอตู้ตู้เลทไม่ได้อุตส่าห์ขอชอปเปอร์ก็ได้ เฮ้ยมา มาลูฟี่เกียร์สี่ลูฟี่เออแสดงว่าเนี่ยเราจะได้ประมาณ สอง สองใบติดแดงสองใบขึ้นสองใบขึ้นไม่ก็สาม สองขึ้นสามสองขึ้นสามต้องมาลุ้นใบแถมอีกใบแถมอีกใบนะครับว่าจะได้หรือเปล่าครับ โอเคครับตัวนี้น่าจะห้าดาวตัวซ้ำนะครับ อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเอารูปเซฟมาด้วยอ่ะ สี่ดาวครับ เอามาคูซันจิฮะ โอ้โหนี่พี่น้องของซันจิฮะ ห้าดาวและใบแดงครับเจ้าวันนี้และเป็น แฟรงกี้ฮะโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าโหดหรือเปล่านะฮะก็ต้องมาดูแฟรงกี้หกดาวผมไม่เคยมี ก็น่าสนใจเดี๋ยวลองไปดูโอ้โหและใบแดงใบติดติดกันฮะให้มันลุ้นอือหือ เออเออ ใบซ้ำนะฮะแต่ก็โอเคครับเอาไปอัพเวลได้เดี๋ยวเลยเพื่อน สวยเลย เออเว้ยอะไรอ่ะแหมงงบ้างหลายคนงงบ้างที่ผมพูดเนี่ยคือ อ่าเวลแม่ของเกมนี่คือเก้าเก้าเก้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่ซ้ำไปอ่ะมันจะเพิ่มจากเก้าเก้าเป็นหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อย สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบไปเรื่อยๆครับจนถึง หลายร้อยนั่นแหละไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน ใบแดงใบแดงสามใบครับจังหวะนี้ฮะก็สุ่มกันไปแล้วจังหวะนี้ได้เป็นตัวอย่าง โอ้พลเรือเอก ห้าหกดาว พลเรืออ่า สวยเลย แต่ไม่มาเลยนะอุติกไม่มาเลยนะเราสุ่มไปกี่ใบแล้วครับ สุ่มไปทั้งหมดสองร้อย เอ่ออะไรนะครึ่งทางนะครับ สี่สิบใบครับอย่างนี้โอ้โหและเหลือหมดเหลืองหมดและ ในใบเดียวครับไม่มีคลาสสิกแบบนี้ครับคือใบแดงนะไม่มีละ หลุดผีอยู่ มาแล้วเออ โอเคสี่ดาว ซ้ำปะไม่ซ้ำปะ โอเค โอเคมามาไม่เยอะแยะเพื่อน เฮ้ยใบแดง ซ้ำอุ้ยบิ๊กมัมโอ้โห ได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้ คนหกดาวเยอะมากแต่ผมอยากได้ตัวตู้เลดอ่ะไม่มาใช้ผมสักทีวะนี่ผมสุ่มตัวเธอตั้งนานแล้วนะ อุตะ พ่อคุณมาแล้วนะครับคุณไม่มาผมเลยเหรออุตะ <laughs> โอ้ได้แชงแล้วแต่ไม่ได้อุตะเลย สวัสดีเพื่อน โอ้ว้าว บอลเครบอลเค ตอนนี้น่าจะห้าดาวได้ซ้ำ โอ้ยมันน่ารักอยู่แล้วอ่ะนามิอ่ะย่อยไม่ลงเลยตัวมีตัวน่ารักน่าชังแล้วขอเป็นใบเอ้ยได้ได้จุดนี้แล้วขอเป็นตัวที่ยังยัง โอ้ สวยเลยหรือว่าผมได้ไปแล้ววะ ถ้าเป็นสีแดงผมได้ไปแล้วนะ สีอะไรวะ สีทอง สีเหลือง คาตาคุริผมมีทั้งหมด สามตัวแล้วครับ ก็คนแรกก็จะเป็นคาตาคุริสีแดง อันนี้ก็คาตาคุริสีสีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็จะมีคาตาคุริคาที่อยู่กับเหล่าของเพื่อนของเขาอ่ะ มี อะไรนะพี่น้องของเขาอ่ะสามคน ผมมีสามตัวแล้วมันจะมาเยอะแยะวะ ผมจะเล่นกันแล้ว แล้วตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วครับ ลุ้นให้ผมนะครับ กดไลค์ให้ผม เพื่อเป็นการให้ผมได้ไป หาอูตานะครับ อยากได้อูตะ ไม่ก็ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ตัวฮิวแรง อยากได้อูตะ ชอปเปอร์ ลูฟี่เกียร์สี่ อูตะ ชอปเปอร์ ลูฟี่เกียร์สี่ โอเค สามดาว สาม ประมาณสองถึงสามตัว หกดาวสองถึงสามตัวใช่ไหมนี้ ไหนวะ โอ้โห มีแค่ตัวเดียวว่ะ แล้วมันมาให้ผมไหมอ่ะ หรือว่ามันจะได้ตัวตัว rate วะ ตัวตู้ rate วะ ตู้ rate แน่ๆเลย โอเคครับ ตัวนี้ตัวนจิ้งจอกที่มันรวบรวม อาวุธให้ โอเค โอเค นี่ใครอ่ะ ไม่คุ้นเลยว่ะ <laughs> สวัสดีเพื่อน โอเคครับ แหมปรบไม้ปรบมืออะไรอะครับพี่ แล้วคนที่ทำถ้าไม่โหลดหน้านั่นคือตัวซ้ำนะ โอเค เนี่ยถ้าโหลดนี่คือได้ตัวใหม่ แต่ถ้าไม่โหลดคือตัวซ้ำ และใบแดงครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าได้ตัวอะไรครับ และจังหวะนี้ แชงคูดวัด แชงคูดมาไหมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่แชงคูดที่เป็นตัวตู้เป็นแชงคูดอีกตัวนะครับ คืออันนี้เป็นหกดาวธรรมดา ส่วนไอ้ที่ผมได้ไอ้ครั้งแรกอ่ะเป็นหกดาว เขาเรียกว่าหกดาว หกดาว limited อะไรสักอย่างนะครับ เออแต่นี่หกดาวธรรมดา สวยเลยเพื่อน โอ้ยและใบแดงอีกใบครับจบไปนี้ครับ ก็มาลุ้นอูตา อูตา อู โอเค ได้หมาแล้วได้ลิงเออได้แมวต่อ ตอนนี้ผมรอรอนานพอสมควรนะ ผมอยากให้มัน เรียกว่าอะไรนะ คือผมมีตัว ตัวแมวนี้ สามดาวสี่ดาวเยอะมาก ผมก็อยากรอตัวหกดาวมาครับ ซึ่งเขาก็มาละ เออ โอ้ย โอ้ย เหลืองจังเลย เหลืองแอเลย แดงสักใบ โอ้โห เรียบร้อย ใบแรกครับ สวยเลยครับเจ้าหญิงชิราโฮชิ ครับผม ไอตัวน้ำหนัก จาก อ่า ดอฟฟิโก้ ครับผม ตัวทำนายครับ สงสารนกเหลือเกิน ดูนะฮะจังหวะนี้ ตัวนี้ยังไม่มีหกดาวห้าดาวเลยนะ มีได้แค่สี่ดาว นะครับผม โอ้มาอีกแล้วอ่ะ ดูเลยซ้ำ อันนี้ซ้ำ โอเค จากหนวดขาวแน่ๆตัวนี้ กลุ่มกลุ่มหนวดขาว โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้มีด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหอุซบก้อนอุซบหนึ่งร้อยปอนด์และใบแดงโอเค ถ้าแถมไม่แดงนี่คือเกลือแล้วนะอยู่เนี่ย โอ้ยนี่ใครอ่ะ นี่หนวดดำเหรอทำไมแต่งหน้าแต่งตาเงี้ย ได้หนวดดำว่ะ อะไรไม่รู้ อ่าครับตอนนี้ครับเหลือแค่ อ่ายี่สิบครั้งสุดท้ายนะครับอุตะยังไม่มานะฮะ ได้แชงแล้วแต่ไม่มีอุตะ นะผมสุ่มไปเลย อุตะ อุตะ อุตะลูฟี่เรียกแล้วอุตะอุ้ยแดง เหลืองเหลืองเหลืองแดงเหลืองเหลืองแดง เหลืองเหลืองเหลืองใบแถมน่าจะแดงมาจะได้อาจจะได้แดงสามใบ โหลดไวเกินโหลดไวเกิน มาใหม่เนี่ย จินเบทำไมมันเกลืออย่างงี้วะอุตานี่ผมไม่ได้นี่ คือถ้าจะให้พูดคือผมสุ่มครั้งนั้นก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบไมล์มารวมกับอันนี้สามร้อยห้าสิบก็เป็นเท่าไหร่ละหกเจ็ดร้อยแล้วนะ โอ้แต่แชงเราสุ่มแค่ครั้งเดียวห้าสิบห้าสิบผลเราก็ได้แล้วอ่ะ ตา เห็นใบแดงวะ สามป่ะ จินเบครับผมรู้ว่าคุณเท่แต่คุณอย่ามาเยอะได้เปล่าจินเบ ซันจิหกดาวว่ะ ซันจิหกดาวนี่ ผมมีแต่ซันจิห้าดาวไม่เคยมีซันจิหกดาว โอ้ยโซโลเล่นกายกรรม โซโลยังไม่มีหกดาวเลยครับ รอ รอ ห้าดาว รอแดง เอ้า มารัวๆว่ะเหลืองเป็นแดง รอ รออะไรล่ะรอร่าง เหลืองว่ะ รอหกดาวเหลือง มันจะมีหลายสีนะครับจุดนี้อูตาอูตาอูตา อ่าคิดสีอะไรสีอะไร คิดโอ้โหหกดาวสีม่วงครับตอนนี้ผมมีคิดอ่าหกดาวสีแดงละ แต่นี่เป็นหกดาวสีม่วงมันจะมีหลากหลายสีด้วยนะครับโอ้โหแต่รอบนี้คือหกดาวเยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหกดาวห้าตัวครับและครั้งสุดท้ายของเราครับอูตะจะมาหรือเปล่าครับส่งเชียร์ส่งใจกำลังใจให้ผมครับเรียกน้องอูตะมาให้ผมที่ฮะจังหวะนี้ฮะอูตะอูตะอูตะ อูตะ อูตะสี่ดาวโอ้ลูฟี่เกียร์สี่มาโอเค สามสามใบติดสามใบขึ้นสามใบขึ้นแดงสามใบขึ้น วัดมาทำไมวะลูฟี่เกียร์สี่มาทำไมเนี่ย โอ้โห ทำไมเหลืองหมดอ่ะ ค่าสิ้นแบบนั้นทำไมเหลืองหมดวะไม่เข้าใจ เรียบร้อยครับ สวยเลยฮะ เอาซันจินี่ผมเพิ่งได้เหรอเนี่ย ครับคุมะ คุมะก็มีแต่สี่ดาว ไม่มีให้ผมเลยห้าหกดาว ตัวมันเท่นะถ้ามีหกดาวผมปั้นนะคุมะ ไม่มี โอ้มันเกลืองอย่างวะ โอ้โหแล้วมันขึ้นลูฟี่เกียร์สี่มาทำไมอ่ะ ครบแล้วสิบทับสิบครับคราวนี้ใบแถมฮะ ใบแดงอุตะอุตะอุตะอู โอ้โห อุตะไม่มา เกลือกันเลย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  คือตัวหกดาวมากันรัวๆเลยครับแต่ว่าครั้งหนึ่งมันต้องมีหกดาว เอ่อหนึ่งตัวนะครับสิบสิบครั้งต้องมีหกดาวหนึ่งตัวครับเกมนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่แต่ หลุดเลทไปหน่อยวะ เอาแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าตัวละครหกดาวที่เราได้นั้นมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นอูซบกับนามินะครับซึ่งอันนี้ก็ซ้ำนะครับผมแต่สามารถเอาไปอัพเวลได้นะฮะแล้วก็มีอาคอิโนกับเอสนะฮะก็ซ้ำฮะแต่เอาไปอัพเวลได้ครับผมนะตัวนี้ครับหนวดดำนะครับผม ใช่ไหมคือมันหน้าตาแปลกๆวะแล้วก็จะมีบิ๊กมัมนะครับผมสองตัวนะครับตอนนี้เราได้ซ้ำมาสองตัวแล้วก็มีแจ็คนะครับผมเอาไปอัพก็จะเป็นหกดาวนะครับร่างนี้นะฮะก็ ซ้ำครับเอาไปอัพเวลได้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับตัวหมาเผ่ามิงนะครับร่างซูรองนะครับผมแล้วมีหมาก็ต้องมีแมวครับร่างซูรองเหมือนกันครับซึ่งตัวนี้เพิ่งมีครับ <laughs> ก็ รอคอยมานานรอคอยมานานตัวนี้และตัวไฮไลท์ของเราครับแชงคุดฟ้านะครับผมเป็นตัวละครหกดาวพิเศษนะครับ limited อะไรก็ว่ากันไปครับจังหวะนี้ และแชงคุดอีกตัวครับนี่เป็นแชงคุดม่วงนะครับผมเป็นหกดาวธรรมดานะครับถ้า ถ้าผิดก็ต้องขออภัยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็จะมีอ่าบาร์กรีหัวนม <laughs> แสงสว่างนะครับนี่ก็หกดาวนะครับเป็นหกดาวสีฟ้าครับก็มารู้ว่าเก่งหรือเปล่าก็ต้องไปลองกันนะครับผม ก็รอคอยมานานหกดาวยังไม่มีครับแฟรงกี้แล้วก็ซันจิหกดาวนะครับหลังจากที่เรามีซันจิห้าดาวมามากมายครับก็มีกันสี่หกดาวเป็นหกดาวสีเหลืองนะครับไม่รู้ว่าเก่งไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะจุดนี้แล้วก็มานะครับกับตัวลูกรักหลายคนนะครับหกดาวสีเหลืองครับตอนนี้ผมมีหกดาวเยอะมากครับสำหรับคาตาคุริฮะ แล้วก็มีคิดอ่าสีม่วงนะครับผม แม่เมื่อก่อนผมได้คิดแดงนะครับแต่นี่เป็นคิดม่วงครับไม่รู้ว่าเก่งไหมครับแล้วก็มี ตัวอย่างพลเรือเอกด้วยครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครหกดาวทั้งหมดที่ผมได้ครับตกหล่นตัวไหนก็ต้องขออภัยด้วยพอดีตัวละครหกดาวพวกมันเยอะเกินนะครับพี่ๆน้องๆ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับแม่มีความสุขมากครับสำหรับเกมกาชาครั้งนี้ตัวละครดีเยอะมากๆนะครับก็เจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับบ๊ายบายครับผม